ต่อไปจะเป็นการทำสลัดครีมขาวนะคะอ่า
จ้าสลัดครีมขาว
มายองเนสหนึ่งถุง
มาเบิ่งครีมขาวด้วยปะเนี่ย
น้ำอยู่นี่ จ้าน้ำใส่ขวดเลยค่ะ อันตักเลยตักให้หมดเลย จ้า จ้าเมื่อเราเย็นถึงถุงแล้วก็ใส่อันนี้ย่างละสอง ครีมขาว
ครีมใส่มายองมายองเนส
นมจืดน้ำข้นอย่างละสอง
ใส่มายองเนสหนึ่งนมจืดกับนมข้นอย่างละสอง แล้วก็อันนี้
หัวใหญ่ค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่
หัวหมูใหญ่เกลือ
อันนี้คืออันนี้คือใส่ตั้งแต่นับสลัดนับใสค่ะพวกนี้ พวกนี้ที่จบแล้ว
ก็คือนี่คืออันนี้
ค่ะ
นมข้นนมจืด
ก่อนก็เปิดค่ะ
อ่ะต่อไปจะเป็นการทำสลัดครีมขาวนะคะอ่า
จ้าสลัดครีมขาว
มายองเนสหนึ่งถุง
มาเบิ่งครีมขาวด้วยปะเนี่ย
น้ำอยู่นี่ จ้าน้ำใส่ขวดเลยค่ะ อันตักเลยตักให้หมดเลย จ้า จ้าเมื่อเราเย็นถึงถุงแล้วก็ใส่อันนี้ย่างละสองครีมขาว
ครีมใส่มายองมายองเนส
นมจืดน้ำข้นอย่างละสอง
ใส่มายองเนสหนึ่งนมจืดกับนมข้นอย่างละสอง แล้วก็อันนี้
หัวใหญ่ค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่
หัวหมูใหญ่เกลือ
อันนี้คืออันนี้คือใส่ตั้งแต่นับสลัดนับใสค่ะพวกนี้ พวกนี้ที่จบแล้ว
ก็คือนี่คืออันนี้
ค่ะ
นมข้นนมจืด เปิด
ก่อนก็เปิดค่ะ
อ่ะต่อไปจะเป็นการทำสลัดครีมขาวนะคะอ่า
จ้าสลัดครีมขาว
มายองเนสหนึ่งถุง
มาเบิ่งครีมขาวด้วยปะเนี่ย
น้ำอยู่นี่ จ้าน้ำใส่ขวดเลยค่ะ อันตักเลยตักให้หมดเลย จ้า จ้าเมื่อเราเย็นถึงถุงแล้วก็ใส่อันนี้ย่างละสองครีมขาว
ครีมใส่มายองมายองเนส
นมจืดน้ำข้นอย่างละสอง
ใส่มายองเนสหนึ่งนมจืดกับนมข้นอย่างละสอง แล้วก็อันนี้
หัวใหญ่ค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่
หัวหมูใหญ่เกลือ
อันนี้คืออันนี้คือใส่ตั้งแต่นับสลัดนับใสค่ะพวกนี้ พวกนี้ที่จบแล้ว
ก็คือนี่คืออันนี้
ค่ะ
นมข้นนมจืด เปิด
ก่อนก็เปิดค่ะ
อ่ะต่อไปจะเป็นการทำสลัดครีมขาวนะคะอ่า
จ้าสลัดครีมขาว
มายองเนสหนึ่งถุง
มาเบิ่งครีมขาวด้วยปะเนี่ย
น้ำอยู่นี่ จ้าน้ำใส่ขว อันตักเลยตักให้หมดเลย จ้า จ้าไม่ต้องเย็นถุงแล้วก็ใส่อันนี้ย่างละสอง ขาว
ครีมใส่มายองมายองเนส
นมจืดน้ำข้นอย่างละสอง
ใส่มายองเนสหนึ่งนมจืดกับนมข้นอย่างละสอง แล้วก็อันนี้ หัวหมูใหญ่เกลือ
อันนี้คืออันนี้คือใส่ตั้งแต่น้ำสลัดน้ำใสค่ะพวกนี้ ตรงนี้คือจบแล้ว
ก็คือนี่คืออันนี้
ค่ะ
นมข้นนมจืดเปิด
เปิดก่อนต้องเปิดค่ะ
อ่ะต่อไปจะเป็นการทำสลัดครีมขาวนะคะอ่า
จ้าสลัดครีมขาว
มายองเนสหนึ่งถุง
มาเบิ่งครีมขาวด้วยปะเนี่ย
น้ำอยู่นี่ น้ำน้ำใส่ขวดเลยค่ะ อันตักเลยตักให้หมดเลย